สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปน้องบัวตองนะครับ คุณแม่ส่งมาให้ดูนะครับ
ของกินผลไม้หวานหวานยามอาบน้ำ
ก่อนอื่นเลยต้องขอกราบขอบพระคุณ คุณแม่สุวรรณีนะครับสำหรับผลไม้หวานๆที่ส่งมาให้น้องบัวตอง ได้ทานนะครับผมหลังจากที่น้องไม่ค่อยได้ทานผลไม้ หวานๆนะครับ ตอนนี้ทั้งอาบน้ำทั้งกินผลไม้ไปด้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่จัดมาให้กิน ตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะอาบน้ำหรือว่าจะ อยู่ในหลักนะครับก็ให้กินนะครับมีทั้งกล้วยทั้งมันแก้วแล้วก็แตงโมนะครับที่ท่านส่งมาให้ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ช่วงเวลาหลังจากผสมได้ยังไม่ถึงสามเดือน นะครับยังไม่ถึงสามเดือนก็ ดูเอาเองนะครับผมทุกท่านนะครับ ให้ภาพแล้วก็เสียงบรรยายเอาเองเหมือนกันเพราะผมเองก็ ยังไม่ได้เจอตัวจริงเหมือนกัน นะครับยังไม่ได้เจอตัวจริงก็ ดูจากคลิป ผ่านวิดีโอเหมือนกับ ทุกๆท่านเหมือนกันนะครับ รู้แค่ว่า ทางคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณปู่คุณย่านี้ ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับผม เอาใจใส่เลี้ยงดีนะครับผม ทั้งสองคนนี้ช่วยกันนะครับทั้งอาบน้ำ ขัดเนื้อขัดตัวนะครับ เลี้ยงเหมือน ลูกเล็กนะครับผม เอาใจใส่ทุกๆขั้นตอนเลยนะครับ ดูๆแล้วเหมือนจะตัวโตอยู่นะครับนี่ไม่ธรรมดานะครับ ตัวโตกินอิ่มก็ ท้องใหญ่นะครับ นี่ครับยกขาให้ลงด้วยนะครับ คนหนึ่งฉีดน้ำคนหนึ่งถูนะครับผมดูครับ บุคลิก ช้าง ที่เคยแบบไม่นิ่งนะครับผมเริ่มจะค่อยๆหายไป ด้วยการเราฝึกแบบนี้เลยครับผม จากที่ไม่เคยนิ่งนะครับผมเราก็หาของกินหาอะไรมาให้เขา กินเรื่อยๆเนาะเหมือนฝึกไปในตัวนี่นะครับผมเป็นการฝึกอีกอย่างหนึ่งก็คือโดยที่ไม่ต้อง ใช้ไม้แข็งนะครับ ใช้ไม้อ่อนนะครับผมเพื่อการฝึกให้เขา รู้จักนิ่งรู้จักอะไรนะครับ เพราะว่าต้องเอาของกินเอาอะไรมาให้เขา เราก็รู้อยู่แล้วว่าบัวตองเป็นช้างที่ชอบกินนะครับ ดูมุมนี้รู้สึกว่า จะอ้วนอยู่นะครับผม อ้วนมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าคำหมื่นกลับไปก็ ลองเทียบกันนะครับ ใครจะสูงกว่ากันนะครับ ดูๆแล้วน่าจะตอนนี้น่าจะเท่าเทียมกันนะครับเรื่องเรื่องความสูงนะครับแต่เรื่อง ความอ้วนก็ยังแพ้ คำหมื่นอยู่นะครับผม ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เมตตาทั้งคำหมื่นและก็บัวตองนะครับ ที่ให้ได้กินอิ่มกินเต็มท้องเต็มถังทุกๆวันนะครับผมส่วนบัวตองนี้อาจจะ
หมด
ไม่ค่อยได้กินผลไม้แต่ก็ได้ มีสับปะรดจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เมตตานะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณจากใจนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ
ปิดน้ำละปิดน้ำ
จากคุณพ่อคุณแม่ส่งมาให้รับชมนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ คำหมื่นแล้วก็บัวตองแล้วก็ร่วม อันนี้คือ มาตอนเย็นนะครับผม ตอนเย็นก็กินเหมือนเดิมอีกนะครับอาบน้ำเสร็จก็เข้าหลักนะครับ ช่วงนี้ก็ร่วมอวยพร ภาวนาให้กับบัวตอง ขอให้สมหวังนะครับผม เราจะได้มีข่าวดี เราจะได้เห็น เบบี ตัวเล็กๆของน้องบัวตองออกมารับชม มา ให้แม่ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ ภาวนาทุกๆวันนะครับผม อันนี้ตกเย็นมาอาบน้ำเสร็จนะครับผมตกเย็นมาคุณพ่อคุณแม่ก็ให้กินของหวานๆก่อนนอนอีกเช่นเคยนะครับ เลี้ยงดีมากๆนะครับผมคุณตาคุณยายคุณตา อ่าคุณปู่คุณย่า นะครับ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับผมเราจะได้เจอกันคงไม่ถึงเดือนนะครับผม เดือนหน้าเดือนหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณแม่สุวรรณีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณมากๆที่ท่านเมตตานะครับ ผลไม้ ให้น้องบัวตองได้ทานอร่อยๆนะครับผมขอให้ท่านจงพบแต่ความสุขความเจริญ ร่ำๆรวยๆยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอให้โชคดีดวงเฮงตลอดปีดวงดีตลอดไปอย่าเจ็บอย่าจนแคล้วคลาดปลอดภัยทุกๆเส้นทางกิจการการงานรุ่งเรืองตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่รักและก็เอ็นดูครอบครัวพังคำหมื่นเสมอมานะครับผม ขอบคุณจากใจเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพอีกภาพหนึ่งที่หลายท่านอาจจะรอคอยนะครับคลิปของน้องบัวตองนะครับผม ฝากติดตามกดเป็นกำลังใจกดใจกดแชร์ให้คำหมื่นด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม สวัสดีครับ